เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน map fruit reborn นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็น map ใหม่นะครับผมก็ได้มาจากผมได้ map ใหม่มาจากช่องพี่คนนี้นะครับผมเห็น เล่นก็น่าสนุกก็เลยตามมานะครับ ตามมาเล่นแล้วก็ อย่าลืมไปติดตามช่องพี่แกด้วยนะครับผมก็ทำคลิปแนวเล่นแบบฟาร์มเวลอะไรก็ประมาณนี้ก็เหมือน คลิปของผมนะครับ แต่ว่าผมก็มาทำหลังพี่แกนะ พี่ก็ทำแบบทำคลิปแนวประมาณนี้แหละนะครับผมเมื่อ เป็นการไม่เสียเวลาทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมนะครับแล้วเราไปเริ่มกันเลย อันนี้ก็เป็นเสื้อของผมเองนะครับตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผมใครที่สนใจซื้อก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมเพียง5 Robux เท่านั้นโอเคครับเริ่มมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมกลับไปโลกแรกให้เลยโอ้ยไม่ใช่เกาะแรกนะครับไม่ใช่โลกแรกดิ เกาะแรกนะครับ เดี๋ยวนี่ครับ กลับมาโลกแรกจะเป็นอย่างนี้โอ้โหแหลกเลยว่ะอันนี้จะเป็นตรงฟาร์มเวล1นะครับผมก็กด E นะครับแล้วก็กด confirm นะครับ แล้วก็มันจะมี auto farm ด้วยนะ เดี๋ยวกดรับใหม่ก่อนมันไม่ติดโอเคมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม จะมี auto farm ให้กดนะครับผมแล้วก็กด auto farm ไปมันก็จะ auto farm ให้เองนะครับ หรือว่าถ้าใครมี auto click กดให้เรากดไอ้ตรง yes ไปตรงนี้คือ ถ้าเราไม่กด yes ตรงนี้นะครับผม มันก็จะไม่รับเคสให้เองนะครับ คือมันจะต้องให้เรากด yes เหมือนที่ผมกดไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราไม่กดก็คือเคสมันจะไม่ได้นะครับ คือ เราต้องกดนะครับ แต่ว่าฟาร์มเราไม่ต้องฟาร์มเองนะฮะ แต่ว่าถ้าใครมี auto click ก็เอามากดได้เลยนะครับ นี่ไปต้องสุ่มผลนะ สุ่มเฮ้ยได้ legend โอ้โหกดเกลือเต็มเลย สุ่มทีละ1,000เพชรนะครับ สุ่ม1ครั้ง100เพชร อันนี้จะเป็นผลมืดนะครับ อันนี้เป็นผลทุกผลเลย นี่ ผมคิดว่าผลมืดฟาร์มดีสุดละ อันนี้ผลอะไรไม่รู้นะครับนี่ ผลอะไรไม่รู้ ผลสัตว์หรือเปล่าหรือผลสายฟ้า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เพราะผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้น อันนี้เป็นตรงไดอารี่อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ได้เพชรด้วยนะครับผม นี่ครับ ก็จะได้เพชร อันนี้เป็น stat นะครับ เป็นที่อัพ stat นี่จะเป็นของแต่ง ซึ่งหาได้จาก แถวๆนี้แหละ จากพวกเกาะ อันนี้เป็นที่บินนะครับ หาได้จากตรงนี้ก็คือการจอยกลุ่มนะครับผม ถ้าทุกคนจอยกลุ่มจะได้1,000เพชรแล้วก็ได้ไอ้ก้อนเมฆขี่นี่แหละ เอาไปขี่นะครับจะเป็นแบบนี้ ถ้าจะขี่ก็กด F นะครับผม อันนี้เป็นเกาะที่ผมฟาร์มอยู่นะ นี่ครับ นี่ โอ้โห แล้วขี่อย่างไวเลยครับ ไวหรือช้า อันนี้คือเกาะเวล100บวกนะครับผม แต่ผมเวล350แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้มาถึงเวล400นะครับ แต่ผมขออนุญาต ฟาร์มให้มันถึงเวล400ก่อนนะครับผมดู โอเค เวลผม400มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมา แล้วเราก็จะไปเกาะเวล400กันนะครับผมก่อนนี้ก็ฟาร์มให้มันถึงเวล400แล้วก็ไปเกาะใหม่ได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นเกาะอะไรไม่รู้ เกาะมารินฟอร์ดเหรอ เหมือนเกาะมารินฟอร์ดเลย หรือว่าไม่ใช่ปะ ผมเห็นไอ้หลังคามันเหมือน เกาะไอ้แคนดี้อะเหมือนเกาะบิ๊กมัมอะ อันนี้เป็นเกาะอะไรเนี่ย เกาะเงือกเหรอ ใช่ไหมหรือไม่ใช่ เวล400นะครับผม กดลงมาเลยเฮ้ย ผมเปิดกด auto farm ไว้ฟาร์มไม่เองเฉยเลย กด save ก่อนครับ กด save ก่อน นี่ แล้วก็รับเคสนะครับ confirm ก็ auto farm ไปเลย เงียบ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับแบบใหม่การรีวิวก็น่าจะมีแค่ไม่น่าจะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ น่าจะสอนฟาร์มวิวแค่นี้นะครับผม แล้วก็น่าจะมี รออัปเดตแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูใหม่อันนี้ผมก็ฟาร์ม ถึงเวล400แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไปสุ่มผลให้ดูใหม่ ไม่ได้ทำคลิปนานทำไมแบบ พูดไม่ชัดเลยวะ นี่ โอ้โหผลอย่างเกลือ อะไรวะเนี่ย โอเค คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้รีวิวอะไรมากนะครับผมอันนี้ไม่ต้องซื้อผลนะครับ อันนี้เป็นผลระดับ legend นะ อันนี้ผลระดับอะไรวะไม่รู้ ก็มาให้ซื้อนะครับเงินไม่รู้ว่าไอ้เงินนี้น่าจะมีเอาไว้ซื้อผลอย่างเดียวหรือเปล่านะครับผม นี่เป็นผลระดับ mythic โอกาสออก 0.25% นะครับผม แล้วก็จะเป็นผล พวกผลขาย 500,000 นะครับผล legend ขาย 500,000 นะ อันนี้ไม่รู้ว่าระดับอะไรนะครับ legend โอกาส 2% mythic 2.5 มีผลโกโจด้วยนะผล นี่ผลสุกุนะหรือเปล่าเนี่ย ก็ผลก็ไม่ได้มีเยอะนะครับไม่รู้ว่าเปิดมาตอนไหน โอเคคลิปนี้ก็ รีวิวเสื้อก่อนเลยนี่ใส่ก็เฟี้ยวๆนะครับก่อนจบคลิปก็เราก็ต้องมีการแบบ แอคเสื้อนี่ครับมีคำว่าตุ้ยนุ้ยอยู่ข้างหลังด้วยนะครับผมนี่อย่างเฟี้ยวเลย ใครสนใจลิงก์เสื้ออยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับนี่ครับมีตัวทีตรงนี้ด้วย นี่ครับ นี่ส่วนกางเกงนี่ครับ กางเกงก็เป็นของผมนะครับเนี่ย อันนี้คือทำให้มันเข้ากับเสื้อเลยนะครับผม นี่โอเคใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ครับทุกคน bye bye